สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเบสอีกแล้วนะคะ ก็สืบเนื่องจากที่มีคลิปหนึ่งนะคะ เบสได้ทำการ ทำเกี่ยวกับพูดคุยว่าโทรศัพท์มือถือของเบสเนี่ยคือ Samsung Z Flip เนี่ยมันได้พังนะคะ ก็คือจอฝาพับนั่นเองเนาะแล้วก็คลิปนั้นเนี่ยก็มีคอมเมนต์มากมายเลยนะคะ ที่มาคอมเมนต์เกี่ยวกับอาการพังในตอนนั้นค่ะแล้วเบสก็ได้บอกไปว่า ตอนนั้นเนี่ยคือต้องเอามือถือเครื่องเก่ามาใช้นะคะ ก็คือจะเป็นตัว Meitu ที เก้า Limited นะคะ Sailor Moon ตัวนั้นเนี่ยที่เป็นระบบ Android ทีนี้นะคะก็เกิดเหตุการณ์ต่อเนื่องมาอีกนะคะ ก็คือการที่มือถือเครื่องนั้นเนี่ยมันค่อนข้างจะเก่าอยู่แล้วนะคะก็ก็แบบ ระยะเวลาของเขาด้วยอายุของเขาเนี่ยน่าจะอายุประมาณ สามถึงสี่ ปีได้ เออทีเนี้ยเนี่ยเบสก็เลยรู้สึกว่าเขาเนี่ยเริ่มมีอาการที่เรียกได้ว่าแบตแบตเตอรี่เสื่อมนะคะ แต่ความจริงแล้วเนี่ยมันมันเกิดขึ้นกับทุกเครื่องของเบสจริงๆ คือมือถือของเบสเนี่ย พอใช้ไปสักพักหนึ่งนะคะ ประมาณสามปีอะแบตก็จะเริ่มเสื่อมแล้ว มันก็เลยเป็นการบังคับว่าให้เราเนี่ยจะต้องเปลี่ยนโทรศัพท์มือถือเครื่องใหม่ค่ะ ส่วน iPhone เอ็กซ์ เอส Max ของเบสเนี่ยก็เหมือนกันนะคะ คือด้วยความที่เบสเนี่ยวิดีโอคอลค่อนข้างจะตลอดเวลาเลยนะคะ ยกเว้นตอนที่เบสนอน พอเราวิดีโอคอลตลอดเวลาปุ๊บเนี่ย การที่มันต้องใช้แบตเนี่ยมันก็เลยต้องใช้เยอะนะคะ แล้วก็ทำให้แบบเบสต้องชาร์จไปคุยไปด้วยเล่นไปด้วยเนี่ยทำให้สุขภาพแบตเตอรี่เนี่ยค่อนข้างจะเสื่อมแล้วก็พังเร็วนะคะทำให้ความจุของแบตเนี่ยมันไม่มีประสิทธิภาพแล้วอ่ะก็ใช้ใช้ไปเดี๋ยวแบตมันก็หมดนะคะ อย่าง Meitu เนี่ยใช้ใช้ไปจู่ๆเครื่องดับไปเลยก็มีนะคะเบสก็เลยมีความจำเป็นจะต้องซื้อโทรศัพท์มือถือเครื่องใหม่เพื่อที่จะว่าแบบเออมันจำเป็นจริงๆนะไม่งั้นก็คือฉันไม่มีมือถือใช้แล้วนะฉันจะเหลือแต่ iPad นะเบสก็เลยตัดสินใจซื้อโทรศัพท์มือถือเครื่องใหม่นะคะเป็นตัวนี้ ในมือของเบสนะคะก็คือจะเป็นรุ่น iPhone สิบสอง Pro ค่ะความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิกค่ะตัดสินใจซื้อรุ่นนี้เพราะว่าความจริงแล้วเนี่ยมันอีกไม่เท่าไหร่เนี่ย iPhone สิบสาม ก็จะออกแล้วก็มีคนค้านเบสเหมือนกันว่าทำไมพี่เบสไม่รอ iPhone สิบสาม เออทำไมรีบซื้อ iPhone สิบสอง นะคะคือมันมันเป็นการมันเป็นการซื้อที่มันจำเป็นค่อนข้างจำเป็นนะคะคือเราจะอดทนรออีกเดือนสองเดือนเพื่อที่จะรุ่นใหม่ออกเนี่ยแต่เราไม่มีโทรศัพท์มือถือใช้อ่ะ กับตัวนี้ที่เราเออซื้อมาเลยแล้วเรามีโทรศัพท์มือถือใช้เลยเบสก็ชั่งหลายหลายเรื่องมากเลยอย่างเช่นมีคนบอกว่าเหมือนกับเขาก็ spoil หลุดมาใช่ปะ spoil หลุดมาว่า iPhone สิบสาม เนี่ยจะมีเครื่องสีชมพูด้วยนะคะ สิบสาม Pro เนี่ยเบสก็เลยเอ๊ะจะเอาสีชมพูไหมแต่พอมานึกๆแล้วรู้สึกว่าต่อให้มันมีสีชมพูเราก็ไม่ซื้อสีชมพูอยู่ดีเพราะว่า เบสเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบโทรศัพท์มือถือที่เป็นสีสีนะคะ จะชอบเป็นสีขาวสีดำมากกว่าจะเน้นไปทางสีขาวนะคะ ขนาดสีทองเนี่ยเบสยังไม่ชอบเลย แต่ว่าความจำเป็นที่ต้องซื้อสีทองมาเนี่ย เพราะว่าอย่าง เอ็กซ์ เอ็น Max เนี่ยมันไม่มีเครื่องจริงๆ ตอนไปที่ศูนย์เนี่ยเขามีแต่สีทอง ก็มีความจำเป็นจะต้องเอาสีนั้นมา แต่พอเบสได้สามารถเลือกสีเองได้เนี่ยเบสจะเลือกเป็นสีแบบ silver อะไรอย่างงี้มากกว่านะคะ เพราะรู้สึกว่ามันสะอาดตาสบายตาดี บวกกับเบสคิดว่าการพัฒนาจาก iPhone สิบสอง ไป iPhone สิบสาม เนี่ยอาจจะมีการพัฒนาในจุดที่เบสไม่ได้ใช้จริงๆนะคะ คือเบสจะใช้โทรศัพท์มือถือในการเล่นโซเชียลเป็นหลักเลยค่ะ ไลน์ Instagram Facebook Twitter เพียงเท่านี้นะคะ ที่เหลือที่เหลือนอกจากนี้ก็จะไปอยู่ใน iPad หมดเลย พวกเกม พวกดูหนัง พวกอะไรก็ตามนะคะ ส่วนถ่ายรูปเนี่ยเบสก็ไม่ได้ใช้โทรศัพท์มือถือในการถ่ายรูปเช่นเดียวกัน สิ่งที่เบสใช้ก็คือแน่นอนค่ะเบสมีกล้อง เวลาไปเที่ยวไหนก็ใช้กล้องในการถ่ายรูปนะคะ มือถือเนี่ยแทบจะไม่ได้ใช้เลย ก็เลยมาคิดๆดูแล้วว่า iPhone สิบสอง เนี่ยก็มี ห้าจี แล้ว มันมีอะไรทุกอย่างที่มันเพียบพร้อมอยู่แล้วอะ่ะ คือเราจำเป็นจะต้องรอโดยโดยไม่มีโทรศัพท์ใช้ไปอีกสองเดือน เพื่อจะเอารุ่นใหม่ดีไหม ก็เลยก็เลยคิดว่า เออ ไม่ไม่เอาละกันตัดตัดใจเลยก็เลยซื้อเป็นตัวนี้มานะคะ ตัวนี้เบสซื้อผ่านทาง iStudio ใช่ปะชื่อชื่ออะไรนะ Studio เซเว่น ออนไลน์นะคะ ใน Shopee ค่ะ เป็นเหมือนกับ Shopee Mall นะ ก็เป็นของทาง Studio เซเว่น เลย คือเป็นร้าน Official ซึ่งเป็นทางการนะคะ อันนี้เนี่ยก็ไว้ใจได้แน่นอนนะคะ เบสก็ซื้อมาในตัวนี้เนี่ยราคาประมาณ สามหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย นิดๆนะคะ เท่าไหร่ไม่รู้มีเศษนะคะ สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย สามหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย สิ สามหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย เออ นิดนิดนิดนะคะ ก็ประมาณเกือบ สี่หมื่น บาท แต่ว่าถ้าสั่งทาง Apple Store ทางอ่าที่เป็นทางการเนี่ย เครื่องเนี้ยจะอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าร้อย นะคะ เบสรู้สึกว่าสั่งใน Shopee เนี่ยมันราคาถูกกว่าประมาณพันนิดหน่อยนะคะ แล้วก็เบสเอาส่วนต่างพันหนึ่งเนี่ยไปซื้อพวกอุปกรณ์เสริม เช่นเคสโทรศัพท์ แล้วก็เป็นตัว griptok อะไรพวกนี้ได้นะคะ บวกกับฟิล์มกันรอยได้อีกเนาะ ก็ตัวนี้นะคะเป็น สองห้าหก จิก เพราะว่ารู้สึกว่า ร้อยยี่สิบแปด ไม่เพียงพอนะคะ บางทีแบบอยากจะเก็บอะไรไว้ในนี้ เช่นถ่ายรูปจากกล้องปุ๊บเนี่ยก็อยากจะถ่ายลงตรงนี้ก็เลยตัดสินใจซื้อเป็นตัวนี้ค่ะ สองร้อย สองร้อยห้าสิบหก กิก แล้วก็ราคาของเขาเป็นราคาที่กลางๆด้วยนะคะ เป็นราคาที่ไม่แพงเกินไป แล้วก็แบบไม่ได้ถูกเกินไปสำหรับเบสเนาะ แต่ถ้าสมมติว่าเราเอา Pro Max นะคะ ราคาก็จะแพงขึ้นมาอีก แล้วก็หรือว่าถ้าเราเอาความจำเยอะกว่านี้เนี่ย ราคาก็จะแพงขึ้นมาอีก ตรงนี้ก็จะสู้ไม่ถึงเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเบสก็เก็บตังค์เอง แล้วต้องใช้เงินสดในการซื้อนะคะ ไม่ได้แบบมีบัตรเครดิตที่สามารถจะรูดผ่อนชำระได้อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยตัดสินใจเครื่องนี้ อ่ะมีอีกเรื่องนึงอีกอีกเรื่องนึงแล้วกันที่ตัดสินใจที่จะซื้อตัวนี้นะคะ ก็คือ ขนาดของเขาเนี่ยมันกำลังพอดีมือเลยนะคะ ก็เป็นมือผู้หญิงเนาะเบสก็ไม่ได้เป็นคนมือใหญ่เท่าไหร่นะคะ เป็นมือแบบมือผู้หญิงทั่วไปเลยเวลาจับเนี่ยรู้สึกว่าตัวนี้เนี่ยมันสามารถถือมือเดียวได้นะคะ เวลาพิมพ์ตอบแชทก็มือเดียวได้เช่นเดียวกันค่ะ ก็เลยตัดสินใจซื้อรุ่นนี้ค่ะ อันนี้เนี่ยเบสก็ยังไม่ได้ทำเป็น What's on my iPhone ให้ได้ดูกันละกันนะคะ ไม่งั้นเนี่ยคลิปมันก็จะยาวเกินไปค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ iPad เครื่องใหม่ของเบสกันบ้างนะคะสำหรับ iPad เครื่องใหม่ของเบสตัวนี้นะคะ เป็น iPad mini ห้า นะคะ เป็นแบบ cellular ค่ะใส่ซิมได้ ความจุของเบสซื้อมาที่ หกสิบสี่ กิกนะคะ ที่ซื้อตัวนี้นะคะ ความจุตัวนี้เนี่ย เพราะว่า งบไม่พอค่ะ คือเบสซื้อ iPad ก่อนซื้อ iPhone นะคะ เบสรู้สึกว่าอยากจะเผื่อเงินส่วนหนึ่งเอาไว้ซื้อโทรศัพท์ใหม่ด้วยนะ ก็เลยรู้สึกว่า เอ้ย เอาตัวนี้ละกันนะคะ แล้วก็การเป็น iPad เนี่ยของเบสทุกเครื่องเลยเนี่ยจะต้องเป็น iPad ที่ใส่ซิมได้นะคะ ไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ยเวลาเบสเอาออกไปใช้นอกบ้านเนี่ย มันก็จะลำบากในการแชร์เน็ตหรือว่าตามหา Wi-Fi ซึ่งมันมันไม่มันไม่เข้ากับไลฟ์สไตล์ของเบสเลย เบสเป็นคนติดโซเชียลหรือว่าติดอะไรที่เป็นอินเทอร์เน็ตมากๆเลย เพราะฉะนั้นแล้วจำเป็นจะต้องมีเน็ตนะคะ แต่ว่าถ้าหากว่าไปสู้ถึง สองร้อยห้าสิบหก กิกตัวนั้นเนี่ย ราคามันจะอยู่ที่ สองหมื่น กว่านะคะ แล้วบวกกับ Apple Pencil อีก สามพัน กว่าบาทเนี่ย ราคามันจะสูงมากๆเลยค่ะ เบสก็เลยหยุดที่ตัวนี้นะคะ เครื่องนี้เนี่ยเบสซื้อมาจาก Apple Store ออนไลน์เลยนะคะ ก็คือสั่งทางเว็บ Apple เลย ก็ซื้อมาในราคา หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อย บาทนะคะ บวกกับตัวปากกา ปากกาเบสซื้อจากร้านเดียวกับที่เบสซื้อโทรศัพท์นะคะ เป็นใน Shopee ปากกาเนี่ยจาก สามพันสี่ร้อย บาทเนี่ยเบสสั่งมาอยู่ที่ราคา สามพันสองร้อย บาทนะคะ ก็คือเป็นตัวนี้เลย ทีนี้นะคะมาบอกเหตุผลในการซื้อ iPad mini กันบ้างนะคะ หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าทำไมถึงตัดสินใจซื้อ iPad mini ในเมื่อมี iPad อยู่แล้วถึง สอง เครื่องก็คือ iPad Pro สิบสองจุดเก้า นะคะ แล้วก็ iPad Pro สิบเอ็ด นิ้ว สองพันยี่สิบ โนที่ผ่านมานะคะ เหตุผลที่ซื้อเพราะว่า iPad Pro เครื่องใหญ่ของเบสเนี่ย สิบสองจุดเก้า เนี่ย เบสใช้ในการดูหนังนะคะ หรือว่าเรียน เรียนเนี่ยเบสจะใช้เป็นตัวคล้ายๆกับตัวคอมพิวเตอร์เลยนะคะ หรือว่าพิมพ์งานอะไรเนี่ยเบสจะใช้ตัวใหญ่ ส่วน iPad Pro สิบเอ็ด นะคะ ตัวที่เป็นตัวรองลงมาที่เป็นตัวเล็กเนี่ย เบสเอาไว้ใช้เรียนเป็นหลักเลยค่ะ ทีนี้เนี่ยช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ปิดเทอมอยู่ แล้วเบสไม่ได้ไปไหนเนี่ย เบสมักจะอยู่หน้า iPad ตลอดเวลา ไม่เล่นเกมก็ดูหนังอะไรอย่างเงี้ยทั่วๆไป ซึ่ง เบสรู้สึกว่าถ้าเบสเอาตัวที่เบสใช้เรียนนะคะมานั่งเล่นเกมนั่งดูหนังเนี่ย คือต้องเข้าใจว่าเราเล่นตลอดเวลาจริงๆอะแล้วเขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนกับมันเป็นการใช้ใช้งานเขาหนักเกินไปนะคะ เบสก็เลยตัดสินใจที่ว่าเอางี้ ซื้อเครื่องใหม่มาเลยที่รองรับการเล่นเกมโดยเฉพาะเลยหมายถึงว่าเอาง่ายๆว่าเบสซื้อเครื่องนี้มาเพื่อที่จะเล่นเกมหรือเล่นอะไรบันเทิงช่วงปิดเทอมนี้อะค่ะคือมันไม่ใช่เฉพาะช่วงปิดเทอมนี้หรอกแต่ว่ามันตลอดไปเลยเราอยากจะพกพาไปข้างนอกเราไม่ต้องพกเครื่องใหญ่ไปเราพกแค่เครื่องเท่านี้ไปเล็กๆนะคะแล้วก็สามารถใช้เล่นเกมได้สะดวกมากๆเลยนะคะสะดวกจริงๆหรือว่าดูหนังฟังเพลงอะไรก็ได้หมดนะคะก็ดีกว่าเอาเครื่องที่ใช้เรียนเนี่ยมาใช้งานเขาหนักแล้วทำให้ประสิทธิภาพเขาอะลดลงและพังเร็วนี่เป็นความคิดของเบสเองนะคะเบสก็เลยมาจบที่ iPad mini คือสำหรับ iPad Gen เนี่ยเบสใช้มาสองรุ่นคือ Gen หก กับ Gen เจ็ด นะคะแต่ว่า Gen หก ก็ให้พ่อใช้เรียบร้อยแล้วส่วน Gen เจ็ด เนี่ยก็เป็นให้ อี คิว เขาใช้เนาะ เบสรู้สึกว่าตัวนั้นเนี่ยมันเด้งบ่อยนะคะสำหรับเบสแล้วมันหนืดๆอะบอกไม่ถูก ก็เลยรู้สึกว่าเอาตัวมินิที่สเปคเขาดีขึ้นมาหน่อยเนี่ยแล้วเรายอมจ่ายในราคาที่ไม่แพงเกินไปเนี่ยน่าจะคุ้มค่ากว่านะคะเบสก็เลือกเป็นสีเป็นสีทองนะคะถามว่าเบสแบบเบสเพิ่งบอกไปว่าไม่ชอบโทรศัพท์สีทองใช่ไหมแต่ว่านี้เนี่ยถึงมันจะเป็นสีทองแต่ข้างหน้ามันเป็นสีขาวไงก็คือมันไม่ได้ทองแบบบอกไม่ถูกอะ่ะคือเบสชอบนะคะตัวนี้ก็เลยเป็นเอาเป็นตัวนี้นะตอนแรกจะเอา silver เงินนะคะแต่ว่ามันไปซ้ำกับสีของ iPad Pro สิบสองจุดเก้า ค่ะก็เลยเอาตัวนี้มาแล้วก็ทำการติดสติกเกอร์ตกแต่งอะไรให้เขาน่ารักนะคะส่วนเคสอันนี้เบสทำเองนะคะเป็นเคสเรซินเบสก็ใช้เรซินเนี่ยทำนะคะเป็น ยู วี เรซินแล้วก็อบเข้าเครื่องอบเล็บแบบเล็บเจลนะคะแล้วก็ติดสติกเกอร์สวยๆแบบนี้นะ น่ารักมากๆเลยนะคะก็เป็นการอัปเดตถึงสองเครื่องของเบสนะคะก็คือ iPad กับ iPhone เครื่องใหม่ของเบสพร้อมกับเหตุผลของการซื้อด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้เบสขอตัวลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย